ถ้าหากคุณกำลังหานะครับ ID ดองเพชรนะครับ ผมแนะนำครับ Zombie Rush นะครับ ก็มีหลากหลายเกมเลยนะ ช้าง One Piece Bounty Rush One Piece Treasure Cruise นะครับ Bleach Brave Soul Dragon Ball Legend Black Clover Solo Leveling Dragon Ball Dokkan และก็7บาปนะครับ ก็มีหลายแบบให้คุณเลือกนะ มีทั้งแบบ 10 ซึ่งจะเป็นการสุ่มออกมา มีราคาเต็มๆของ Android iOS มีหลากหลายให้คุณเลือกกันนะครับ Zombie Rush นะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K วันนี้ครับสองกาชาอนาคตนะครับ กาชาของสิ้นเดือนนะครับ กาชาของเอ็กเฮซูโกเฟสนะครับ กาชานะครับอาจจะบอกเป็นในว่าเราจะได้ออกจากวาโนะแบบเป็นทางการได้สักทีละมั้ง หลังจากนี้ครับอาจจะมีแค่ตัวละครจากภาคใหม่ๆเนาะเอเทกอนาคตฮาบุเทาอาจจะมากันครบถ้วนหลังจากนี้นะครับ ก็ถือเป็นข่าวดีนะ <laughs> เพราะเราวนวาโนะกันมาหลายปีเหลือเกินวนมา 4-5 ปีแล้วบางโคจะเบื่อเลยครับ ซึ่งกาชานะครับจะมาของจริงครับในวันที่ 26 นี้ 10 โมงเช้านะครับ ตัวใหม่มา 4 ตัว คือจะเป็นอุซปนะครับคู่กับลิลิตนะครับ 6 ดาว นามิคู่กับซันจิ 6 ดาว โซคิง 5 ดาว แฟรงกี้ 5 ดาวนะครับ 6 ดาวนี้เป็น 6 ดาวธรรมดานะครับ แต่ skill มันเนี่ย โหดมาก เรียกได้ว่าเป็น 6 ดาวธรรมดาที่เก่งมากคู่หนึ่งเลยนะ เก่งมากครับ คือถ้าหากเอาไปขายเป็นฉลองขายเป็น limited ผมคิดว่าก็พอได้นะ <laughs> skill มันดีมากๆเลยนะ มาครับ มาดูส skill กันเลยครับ เริ่มมาจากอุซปนะครับกับลิลิตนะครับ
すげえじゃねえか。
そうじゃろそうじゃろ。
ผมชอบภาพนะ มันดูสีสันสดใสดีอ่ะ คืออุซปก็เขียวเวกพังก็ชมพูสวยงามครับ เป็นตัวละครนะครับรูปแบบของตัวคู่ super card นะครับ skill ของอุซปนะครับก็คือกัปตัน เริ่มเกมนะครับจะมีการ buff โจมตีให้กับสีแดง เขียว กระดาษจด ปืน 3 เท่า 5 turn คือเริ่มเกมมาคุณแค่เอาอุซปอ่ะเป็นกัปตันน่ะ เริ่มเกมมาปุ๊บ จะมีการ buff โจมตีให้เลยครับ 3 เท่า 5 turn อันนี้ค่อนข้างจะโคตรดีนะ 5 turn แถมตั้ง 3 เท่าคือแรงมากนะครับ แล้วก็จะมีการลดซูเปอร์เปลี่ยนตัวให้ 2 turn สีแดงเขียว กระดาษจดปืน เลือด 1.35 เท่า โจมตี 4.5 เท่า ถ้าหากได้แก้วของเนื้อ TND ว่างเปล่า ระเบิด ซุปเปอร์ระเบิด โจมตีเพิ่มขึ้นกลายเป็น 5.5 เท่านะครับ แก้วแดงเขียว TND ระเบิด ซุปเปอร์ระเบิด เป็นแก้วตรงสีของทีมนะครับ ส่วนกัปตันของลิลิธนะครับจะแตกต่างอยู่ตรงที่ว่าเมื่อเริ่มเกมมาจะมีการ buff ของล็อกค่า chain แบบเพิ่มได้ให้ 3 เท่าถึง 35 เท่าให้ 5 turn นะครับ ต่างกันตรงนี้ นอกนั้นคือเหมือนกันนะ เพิ่มโจมตีค่าตรงสีเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าคุณใช้ลิลิธเริ่มเกมมา buff ล็อกค่า chain แบบเพิ่มได้ ถ้าหากคุณใช้อุซบเริ่มเกมมาจะมีการ buff ของโจมตีให้ 5 turn เท่ากันนะครับ โคตรแจ่มนะ โคตรแจ่มนะครับ เพราะสมมุติว่าคุณเอาไปเล่นบอสตีบอสที่มีแค่ศัตรู3กลุ่มนะ buff 5 turn เนี่ยมันอยู่ถึงบอสนะครับแจ่มมากๆเลยเริ่มเกมมา buff ให้แล้วอะตั้ง5 turn แถม buff นี่ แรงเลยนะ ส่วน skill ไม้ตาย อุซบก็คือจะมีการเพิ่ม turn ศัตรูทั้งหมดให้ 1 turn แบบทะลุ6เหลี่ยม ทำให้แก้วของระเบิดซุปเปอร์ระเบิดนั้นเป็นเงื่อนไขของ super team ได้ 3 turn และมีการล้างของเกราะสีทองให้ 3 turn นะครับนี่แจ๋วมากนะเกราะทอง 3 turn เนี่ย ถ้าหากนะครับมีการ buff ของโจมตีและ buff ล็อกค่า chain อยู่แล้ว จะมีการ buff นะครับอ่อนแอใส่ศัตรูทั้งหมด 1.75 เท่านะครับ 1 turn และถ้ามีแค่ buff โจมตีอยู่แล้ว จะมีการ buff ของล็อกค่า chain แบบเพิ่มได้ให้ 2.75 เท่าถึง 35 เท่าให้ 3 turn แทน แล้วก็จะมีการ buff โจมตีให้นะครับของสีเขียว แดง ปืน กระดาษจดนะครับ 2.75 เท่าให้ 3 turn นะครับ เปลี่ยนเป็นร่างคู่ให้ 3 turn นะ ไม้ตายก็ถือว่าโอเคดีนะ มีการ buff อ่อนแอได้ด้วย ล้างของเกราะทองได้ด้วยตั้ง 3 turn แน่ ส่วน skill ของ กัปตันของร่างคู่ก็คือ กัปตันของไม่ตายก่อนดิ ไม้ตายของ เวกาพัง ไม้ตายของเวกาพังจะแตกต่างไหมไม่แตกต่างนะครับไม้ตายของเวกาพังแล้วก็อุซบเนี่ยไม้ตายเหมือนกันนะ คือล้างเกราะทอง3นะครับเพิ่ม turn ได้ buff อ่อนแอได้นะครับ buff ล็อกค่า chain แบบเพิ่มได้ buff โจมตีได้ก็ skill ไม้ตายนั้นเหมือนกันนะครับ ต่างกันแค่กัปตันนะ ส่วนกัปตันของร่างคู่ก็คือ สีเขียว สีแดง กระดาษจด ปืน เพิ่มเลือด 1.35 เท่า เพิ่มโจมตี 5.75 เท่า ถ้าหาในแก้วของเนื้อ TND ว่างเปล่า ระเบิดซุปเปอร์ระเบิด เพิ่มโจมตีให้กลายเป็น 6 เท่า แก้วแดง เขียว TND ระเบิดซุปเปอร์ระเบิด เป็นแก้วตรงสีของทีม ถ้าหากตัวของอุซปเวกาพังเองนั้นกดใช้งานของแก้วเนื้อระเบิดว่างเปล่าTND ซุปเปอร์ระเบิดนั้น จะมีการเพิ่มความแรงของแก้วเนื้อ TND ว่างเปล่า ขนมระเบิดซุปเปอร์ระเบิดรุ้งให้กลายเป็น 2.5 เท่า 3 turn นะครับ จะมาก คือแค่คุณกดใช้งานของแก้วไปอะ มันจะมีการเพิ่มความแรงของแก้วให้เลยถึง 3 turn ซึ่งการเพิ่มความแรงแก้วนี้เพิ่มไปถึง 2.5 เท่า และแถมตั้ง 3 turn เนี่ย ถือว่าตัวนี้มันดูเก่งมากเลยนะ <laughs> เพิ่มความแรงแก้วได้ แถมมีการ buff ได้ด้วย คือสมมุติว่าเจอบอสที่มันเขียนว่าห้าม buff โจมตีต่อหน้าบอส แต่ตัวเนี้ย มัน buff โจมตีเมื่อตอนเริ่มเกมเลยอ่ะ เพราะงั้นไอ้ที่ว่าห้าม buff โจมตีต่อหน้าบอสก็ไร้ผลไปเลย เพราะไอ้นี่มัน buff ก่อนเจอบอสนะครับ ตั้ง 5 turn เนี่ย แล้วก็ skill ของ super card ก็คือ จะต้องกดเปลี่ยนตัวและกลายเป็นร่างคู่ก่อนนะครับ skill super card จะต้องมีเป็นพวกเวกาพังสัก ต้องมีตัวละครในทีม กี่ตัววะ3ตัวนะครับ เงื่อนไขคือ 3 ตัวนะ คือจะเป็นพวกเวกาพังทุกร่างเลย แล้วก็เป็นลูฟี่ โซโล นามิ ซันจิ ชอปเปอร์ โรบิน แฟรงกี้ โซคิง จินเบ บอนนี่นะครับ รวมกันคือ 3 ตัวนะ skill super card ก็คือจะมีโอกาสเพิ่มความแรงของ buff โจมตีได้ 2 ครั้ง และเพิ่มความแรงของ buff โจมตีให้ 1.2 เท่า สูงสุดไม่เกิน 4 เท่านะครับ แล้วก็สายปืนกลายเป็นซูเปอร์ปืนนะครับ skill ของเปลี่ยนตัวธรรมดาก็คือจะมีการล้างของใบกัปตันตัวเองออก 99 turn เปลี่ยนแก้วตัวเองกับตัวละครที่ติดกับตัวนี้เป็นแก้วของระเบิดให้ ลดต้านทานของแดงเขียว 15% 1 turn แล้วก็ซุปเปอร์เปลี่ยนตัวก็คือ จะมีการล้างของใบกัปตันตัวเองออก 99 turn เปลี่ยนแก้วตัวเองและแก้วที่ติดกับตัวนี้ให้กลายเป็นแก้วระเบิดได้ เพิ่ม turn ของ buff โจมตี และล็อกค่า chain ให้อีก 1 turn ลดต้านทานของแดงเขียว 30% 1 turn กลายเป็นร่างคู่ได้ 3 turn นะครับ ต้านทานตั้ง 30% เนี่ยโคตรเยอะมากเลยนะ โดยรวมของการลงดาบของคู่นี้ถือว่าดูแจ่มมากๆเลยนะ ในการบงการ buff ในการล้างของเกราะได้ด้วย แถมเปลี่ยนตัวมีการลดต้านทานได้ด้วย ถือว่าเก่งมากตัวหนึ่งนะครับ ของตัวละคร 6 ดาวธรรมดานะ ส่วนในโหมดของ PVP นั้นเป็นทีมของปืน แล้วก็กระจด คิดว่า กระดาษจดเหรอ กระดาษจดช่วงนี้มันเป็นกระดาษจดแล้วก็ม่วงใช่ไหมคิดว่าตัวนี้อาจจะ ไม่ได้ใช้งานมั้งแต่ทีมปืนเนี่ย น่าสนใจนะ ปืนกระดาษจดนะครับจะมีการเพิ่มโจมตีเพิ่มความเร็วให้เริ่มเกมมา40วิแรกศัตรูทั้งหมดไม่ตายช้าขึ้นนะครับ แล้วก็จะหาในทีมนั้นมีสายปืนหรือกระดาษจดนะครับรวมกัน6ตัวขึ้นไป ศัตรูทั้งหมดก็ถูกลดป้องกันไปอีกคือทั้งไม่ตายช้าและลดป้องกันไปด้วย เป็นสาย debuff นะครับ ส่วนไม้ตายก็คือ ศัตรู3ตัวนะครับถูกลดป้องกันไป20วิ delay ไม่ตาย 20% ถ้าหากในทีมมีสายของปืนกระดาษจด6ตัวขึ้นไป ศัตรู1ตัวที่มีไม้ตายสูงสุดจะมีโอกาส 100% ในการติดโซ่นะครับ15วินะก็เป็นสายของ debuff นะ ส่วนตัวนี้ครับมี skill ของซูเปอร์ไม้ตายด้วยนะครับ ซูเปอร์ไม้ตายจะออกมาเมื่อคุณเจอไม้ตายศัตรูมาแล้ว3ครั้งนะครับ skill คือ ศัตรู3ตัวถูกลดป้องกันไป30วิ delay ไม้ตาย 30% ถ้าหากในทีมมีเป็นสายลูก ปืนกระดาษจด6ตัวขึ้นไป ศัตรู2ตัวที่มีไม้ตายสูงสุดโอกาส 100% ติดโซ่15วินะครับ แล้วก็ skill ของซูเปอร์ไม้ตายถ้าหากเวล150นะครับ ก็จะมีการลดป้องกันให้30วิทั้งหมดเลยทุกตัว แล้วก็ delay ไม้ตายด้วยทุกตัวนะครับ 50% โอ้โหโหดมาก แล้วก็ ถ้าหากมีสายปืนกระดาษจด6ตัวขึ้นไป ศัตรู3ตัวที่มีไม้ตายสูงสุดโอกาส 100% ติดโซ่20วินะครับ ดูแจ่มเลยนะสาย debuff นะครับ ก็ต้องเอาไปลองดูนะว่าทีมปืนนั้นจะ work หรือเปล่านะครับปืนกระดาษจดนะครับอุซบแล้วก็เวกพัง02นะครับลีลิสนะครับ ดูดีนะภาพสวย skill ดีนะครับ ต่อไปคือจะเป็นนามิซันจิ
ナミさん、よし、して。
ภาพสวยอีกแล้วเป็นสายฟ้ากับไฟนะครับสวยงามครับนามิซันจิชุดนามิสวยมากครับชอบ <laughs> กัปตันนะครับของนามิก็คือเมื่อเริ่มเกมมาสีเขียวฟ้าหมัดกระดาษจด buff เอฟเฟกต์แก้วให้3เท่า5 turn buff อีกแล้ว ก็อุซบ buff โจมตีนามิ buff เอฟเฟกต์แก้วครับ มีการทำให้ skill ของซูเปอร์เปลี่ยนตัวไวขึ้นได้ 2 อัน สีเขียวฟ้าหมัดกระดาษจด เพิ่มโจมตี 1.35 เท่า เพิ่มเลือด 1.35 เท่า เพิ่มโจมตี 4.5 เท่า ถ้าหากได้แก้วตรงสีก็เพิ่มโจมตีกลายเป็น 5.25 เท่า แก้วเขียวฟ้าเนื้อ TND เป็นแก้วตรงสีของทีมนะครับ ส่วนของซันจิ เริ่มเกมมาจะมีการ buff ของเพิ่มค่า chain ให้บวก 2.5 5 turn นะครับนี่ก็แจ่มเหมือนกันเลย และก็ทำให้เมตาไอ้ซูเปอร์เปลี่ยนตัวไวขึ้นใน 2 อัน นอกนั้นก็เหมือนกันนะ เพิ่มโจมตีเพิ่มเลือดเท่ากับนามิจังนะครับ ต่างกันแค่ว่า นามิจัง buff เอฟเฟกแก้วซันจิ buff เพิ่มค่า chain แบบบวกนะ ส่วนไม้ตายก็คือ ทำให้ศัตรูทั้งหมดติดช็อตแบบทะลุหกเหลี่ยม 2 turn เปลี่ยนแก้วแถวซ้ายเป็น TND ขวาเป็นเนื้อนะครับ ล้างของเกราะผ่าครึ่งได้ 7 turn โอ้แจ่มมาก ถ้าหากมีการ buff ของเอฟเฟกแก้วและ buff เพิ่มค่า chain อยู่แล้ว จะมีการทำให้ศัตรูทั้งหมดนั้นติด buff มือแดงไป แบบทะลุหกเหลี่ยมด้วย 2.25 เท่า 1 turn นะครับ ถ้าหากมีแค่ buff เอฟเฟกแก้วอยู่แล้ว จะมีการ buff เพิ่มค่า chain ให้บวก 2 นะครับ 3 turn นะ แล้วก็จะมีการ buff เอฟเฟกแก้วให้แดงฟ้าหมัดกระดาษจดนะครับ 2.25 เท่า 3 turn เปลี่ยนเป็นร่างคู่ 3 turn นะครับ ส่วนกัปตันของร่างคู่ก็คือ สีแดง ฟ้า หมัด กระดาษจด เพิ่มเลือด 1.35 เท่า เพิ่มโจมตี 5.5 เท่า ถ้าหากแก้วตรงสี เพิ่มโจมตีกลายเป็น 5.75 เท่า แก้วเขียวฟ้าเนื้อ TND เป็นแก้วตรงสีของทีม ถ้าหากตัวนี้นั้น กดใช้งานของแก้วเนื้อ TND ขนมระเบิดซุปเปอร์ระเบิดนั้น จะทำการเพิ่มความแรงของ Final Tap เพิ่มขึ้นได้ 15% นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 200%นะ ก็จะหากยิ่งกดใช้งานของแก้วที่พูดมา ก็ยิ่งเพิ่มความแรงของ Final Tap ขึ้นเรื่อยๆนะ ครั้งละ 15% นะครับ ส่วน skill เปลี่ยนตัวธรรมดาก็คือลดต้านทานของสายหมัด กระดาษจด 15% นะครับ 1 turn ล้างโซ่ทั้งหมด 1 turn super เปลี่ยนตัวคือลดต้านทานของหมัดกระดาษจดถึง 30% 1 turn ล้างโซ่ทั้งหมด 4 turn ว้าว แค่เปลี่ยนตัวล้างโซ่ตั้ง 4 turn เนี่ย แล้วก็เพิ่ม turn ของ buff เอฟเฟกแก้ว buff เพิ่มค่า chain 1 turn เปลี่ยนเป็นร่างคู่ให้ 3 turn นะครับ skill ของ super cut ก็คือจะต้องเปลี่ยนตัวกลายเป็นร่างคู่ และต้องมีตัวละคร 3 ตัวในทีมคือ พวกเวกาพังทุกร่าง แล้วก็เป็นลูฟี่โซโล อุซบ ชอปเปอร์ โรบิน แฟรงกี้ โซคิง จินเบย์ แล้วก็บอนนี่นะครับ รวมกัน 3 ตัวนะ skill คือจะมีโอกาสเพิ่มความแรงของ buff เอฟเฟกต์แก้วได้ 2 ครั้ง และเพิ่มความแรงให้อีก 1.2 เท่า สูงสุดไม่เกิน 4 เท่านะครับ สายของหมัดกลายเป็นซูเปอร์หมัดนะครับ เหมือนอุซบกับเวกาพังเลย ทั้งคู่ skill คล้ายกัน แล้วก็ดูดีทั้งคู่เลย เอ้ย ผมพูดถึงไม้ตายยังดีกว่า ใช่ไหมอ้อพูดแล้วลืมไปแม่งไอ้เบอร์ <laughs> พูดแล้วครับ ก็ นามิซันจิล้างของเกราะผ่าครึ่งได้ 7 อุซบเวกาพังล้างเกราะทองได้ 3 ก็ดูจัดทั้งคู่เลยนะ แล้วก็อุซบเริ่มเกมมา buff โจมตี เวกาพังเริ่มเกมมา buff ล็อกค่า chain แบบเพิ่มได้ นามิเริ่มเกมมา buff เอฟเฟกต์แก้วซันจิเริ่มเกมมา buff เพิ่มค่า chain แบบบวกนะครับ คือมันดูดีตรงนี้แหละ มันพอเริ่มเกมมาปุ๊บมี buff ให้เราเลยอะทำให้เราไม่ต้องไปกลัวว่า บอสจะห้าม buff นั้นบอสจะห้าม buff นี้ เริ่มเกมมาปุ๊บเรา buff ก่อนที่บอสจะห้ามเลย ค่อนข้างจะดูแจ่มมากๆนะครับ แล้วก็ skill ไม่ตายก็โอเคนะ มีการบงการ buff การล้าง buff เกราะที่ดูดีนะครับ และมีการ buff อ่อนแอ buff มือแดงได้ด้วยนะ ส่วนในโหมด PVP ของซันจินามิ เป็นทีมของสายหมัด ทีมหมัดเนี่ยขอไม่พูดถึงแล้วกัน เพราะไม่รู้ว่ามันมีอะไรมั่งอะนะ ผมไม่เคยจัดแล้วก็ไม่เคยดูว่าใครเล่นนะครับ ทีมหมัดอะนะ ทีมหมัดนะครับ เพิ่มเลือดเพิ่มป้องกัน ตัวเองเพิ่มโจมตีเพิ่มป้องกันอีก ถ้าหากโดน damage มา 3 ครั้ง ตัวเองเพิ่มโจมตีเพิ่มป้องกันอีกอีกนะครับ <laughs> อีกอีก ตัวเองก็ทั้งถึกทั้งแรงนะครับ ส่วนไม้ตายก็คือ ตัวเอง buff โจมตีป้องกัน 20 วิ buff cri ตัวเอง 20 วิ คือเน้นแค่ตัวเองนั่นแหละ <laughs> แล้วก็ทำ damage ศัตรูระยะกว้างนะครับ 4 เท่า โอกาส 80% ศัตรูติดช็อต 20 วินะครับ มันเน้นแค่ตัวเองฮะ buff ตัวเอง ตัวเองแรง ตัวเองถึกนะครับ แต่ damage แรงนะ 4 เท่าเนี่ย ส่วน skill super ไม้ตายก็คือโดน skill ศัตรูมา 2 ครั้งนะครับ skill เวล 99 ก็คือ ศัตรูระยะไอ้ทีมเรา ระยะกลาง buff โจมตีให้ buff ป้องกันให้ buff cri ให้ 20 วิ ทำ damage ศัตรูระยะกว้างนะครับ 4.5 เท่า โอกาส 90% โดนติดช็อต 20 วิ ส่วนเวลของ 150 ก็คือทีมเราระยะกว้าง buff โจมตี ป้องกัน cri ให้ 20 วิศัตรูทั้งหมดโดน damage 5 เท่า โดนช็อต 100% 30 วิ คือถ้าหากจะให้คู่นี้เก่งจริงๆนะ ต้องเวล 150 แม่งบังคับเลย เพราะเนื่องจากถ้าหากเป็น skill ธรรมดา มัน buff แค่ตัวเอง และถ้าหากเป็น skill ของซูเปอร์ไม่ตายที่เวล 99 ก็ buff ให้เพื่อน แต่ buff แค่ระยะก็ ใกล้ๆ ถ้าหากเพื่อนออกไกลก็ไม่ buff ให้ แต่ถ้าหากต้องการ buff ทุกตัว และ damage โคตรแรงต้องเวล 150 เพราะมัน buff ให้ทีมเนี่ยกว้างขึ้น แถมศัตรูทั้งหมดโดนไปเลย damage 5 เท่า คือแม่งโคตรแรง ผมคิดว่าตัวเนี้ย ถ้าหากเวล 150 นะ เก่ง เก่งเลยแหละ แต่ 999 เนี่ย มันดูก็ธรรมดานะ จะเน้นแค่ตัวเองซะมากกว่านะครับซันจินามิประมาณนะครับ ก็สองตัวใหม่เนาะเป็นตัวละครที่เอามาเล่นคู่กันใน การลงด่านดูดี แต่ในการเล่นของ PVP เนี่ย มันคนละทีมกันเลย อุซบเวกพังทีมของปืน กระดาษจด นามิซันจิทีมของหมัดนะครับ 5 ดาวใหม่ครับแฟรงกี้ แฟรงกี้นะครับskill ก็คือ ลด skill super เปลี่ยนตัวให้ 2 อัน แล้วก็ skill VS ให้ 2 อันนะครับ ล้างของใบกัปตันให้ 6 turn สีแดง สีเขียว ฟ้า buff เพิ่มค่า shame แบบกดให้ กด good 0.3 great 0.4 perfect 0.5 2 turn นะครับ และถ้าหากมีการ buff เพิ่ม โจมตี ที่มากกว่า 2 turn ขึ้นไป จะมีการเพิ่ม turn ให้อีก 1 turn เพิ่มความแรงให้ 0.5 เท่านะครับแฟรงกี้ support ให้กับ ลูฟี่ โซโล นามิ อุซบ ซันจิ ชอปเปอร์ โรบิน จินเบ โซคิง support คือจะออกมาเมื่อกลุ่ม 2 ออกมา ลดซูเปอร์เปลี่ยนตัวให้ 1 อัน แล้วก็ล็อกแก้วของตัวละคร support อยู่ให้ 1 turn นะครับ ดูดีอยู่นะ ในโหมด PVP ไม่มีนะครับ แล้วก็โซคิง โซคิง skill คือล้างช็อต ล้างปิดไม้ตาย 6 turn ว้าว แจ่ม แจ่มมาก แล้วก็สีแดง สีฟ้า สีเขียวนะครับ buff บวกโจมตีพื้นฐานบวก 1,000 2 turn ถ้าหากมีการ buff เอฟเฟกต์แก้วมากกว่า 2 turn ขึ้นไป เพิ่ม turn ให้ 1 turn และเพิ่มความแรงให้ 0.5 เท่านะครับ ไม่ตายแจ่มมากเลยนะ support ให้กับสายปืน เพิ่มค่าพลังเพิ่มเลือดนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับของกาชาใหม่ 4 ตัวใหม่นะ 6 ดาวถือว่าแจ่มมากๆเลยนะ ดูน่าเล่นดี เพราะเริ่มเกมมาปุ๊บ buff ให้เลย อันนี้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะดูแปลกนะ เริ่มเกม buff ให้เลย คือมันมีมาก่อนแล้วแหละ แต่แค่ว่าพวกที่เริ่มเกม buff ได้เลยก่อนๆน่ะมัน buff เบา 2 เท่ามั่ง1.5 เท่ามั่งคือมันเบา แต่ไอเนี่ย ไอสองคู่เนี้ย buff ตั้ง 3 เท่า buff ตั้ง2.5 อะไรเงี้ย คือมัน buff ค่อนข้างจะดูแรงมากๆ แล้วก็ดูใช้งานได้จริง buff แรงใช้งานได้จริงนะครับ ส่วนในโหมด PVP อุซบเนี่ยน่าลองทีมปืนนะ ส่วนทีมหมัดเนี่ยคิดว่าต้องเวล 150 นะ มันถึงดูเก่งมากๆนะครับ ประมาณนี้ครับกาชาของเอทเฮกสุโกเฟสนะครับ กดไลค์กดแชร์ตามใจของผมนะครับเนี่ยสวัสดีครับ